สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มา เดี๋ยวขี่นี้ครับมาเบิ่งอาจารย์ใบคือเก่าครับผม อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผม อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับผม เติมไปบ่อาจารย์ โอ้เติมน้ำมันพ่วงมาได้เข้าเวอร์กัน โอเคโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเค โอ้ย มีหน้างานของอาจารย์ใบเขาก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ถ้าแข็งบ่แข็งเบิ่งเอาโลดครับผมนี่ หน้างานอยู่ประมาณนี้ครับนี่โอ้ แข็งกับบ่ยานแล้ววะ แดด ก็ฮ้อนๆครับผมนี่ ดินก็แข็งๆครับผมนี่ จัดเลย ไป เดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่งครับผม ว่าผลงานรถไถฟอร์ดเฮาสิทำภารกิจ ออกมาดีบ่มื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้เกินความสามารถหรอกผมว่า ผมเบิ่งแล้ว โอ้ย ดำดิบเลยอ่ะ ตรงที่ล่ะขนาดข้องแรกนะครับผมเนี่ย เปิดข้องแรกเลย เออ ดำผ่านดิบเลยว่ะครับพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับ หน้าบ่มีโพ่นมีต่อเลยล็อกนี่ คือสิไถงามครับผม เออ เอาดีๆงามๆเด้ออาจารย์เด้อ อย่าให้เสียยี่ห้อ เอา มีแต่หากกันหญ้าตัวนี้ อ้าว หากหญ้าหวายตัวครับพี่น้อง ขาวจานพานเลย ปาโถพี่น้องเอ้ย มันคืออลังการงานสร้างแท้ อีพ่ออีแม่เอ้ย โอ้ โอ้ นกกับพ่อนก อีพ่ออีแม่เขาเอ้ย ว่าแต่ก่อนขี่ไถปีนขึ้นนก เต็มเลยเลี้ยวขึ้นหลังแม่ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย จวดจ้าดจวดจ้าด โอ้ เล่นรวยๆเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาละ เอ้ย มื้อนี้มาพร้อมหางหกแล้วพี่น้องเอ้ย ไถนาหด ลุป่าบักแตงโมอีกล็อกหนึ่งครับผมนี่ ล็อกนี่ก็ปลูกบักแตงโมคือกันเด้อครับผมนี่ ฮู้สึกว่าสิงามอยู่ งามคือกัน ทางนี้ก็หลายไร่เติบอยู่เด้อครับ ปลูกบักแตงโมอย่างเดียวเลย เออ ไป เอ้ย ให้มันหูดำหูแดงกันไปโลด แข็งบ่แข็งนี่ แข็งก็บ่ย้านครับผม สำหรับ CMT ของเฮามื้อนี้ แข็งก็บ่ย้าน อ่อนก็บ่ดี สู้ได้เบิดครับผม สำหรับงานไถรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุดละ เบิ่งแล้วบ่ได้เกินความสามารถหรอกครับผม เพราะว่าหนักกว่านี้ก็เอามาแล้วครับผม สู้ได้ สู้ได้ครับ จัดหนักจัดเต็ม ให้ FC เบิ่งไปเลย ผู้ใดกำลังศึกษาเรื่องรถไถฟอร์ดครับผม ลองเบิ่งเลย โอ้ พูดนะ เอ้ย ระบบตั้งหางของอาจารย์ใบนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยครับผม ผานขี้เมานี่ ค้ำดินเที่ยงทีรีเลยครับผม เที่ยงทีรีเลย ผานขี้เมานี่บ่ต้องเว้าถึงเลย ยันดินไว้ดีขนาด แล่นนำก้นริวๆ เลย บ่มีหยังขัดข้องเลย หกผานเจ็ดผานทั้งผานขี้เมาแล่นนำก้นกันดี บ่มีหยังขัดข้องเลย สำหรับเพิ่นผู้ใบได้แต่งเองเลยนะครับผม แต่งเองเลย แต่งหม่องใดบ่ดีบ่หยังสิ ลาวก็สิไป คือคัดท้ายนั่นก็แต่งมาใหม่เด้นั่น ให้เพิ่นไปติไปหยังก็ได้ ช่างเพิ่นกึงให้ใหม่ครับผม หม่องแกนลูกปืนจั่งซี้ก็กึงใหม่เลยครับผม เพิ่นบ่มักบ่หยังซี้ก็ให้เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เลย นี่ หม่องแกนผานขี้เมานี่ นี่ก็เฮ็ดใหม่ครับผม ดูสิล่ะ เออ บ่มีหยังขัดข้องเลย แล่นนำก้นกันยามๆ ว่าแม่นลูกเป็ดน้อย เออ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมยอมแต่ไงมื้อนี้ ไงอีหลี ไงครับ เอ้ย ตาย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 พี่น้องเอ้ย ไงแฮง แต่ว่าเพิ่นผู้ใบ้เดี๋ยวบ่ได้ยอมแพ้ง่ายๆครับผม เพราะว่าเพิ่นมักแฮง มักรถไถฟอร์ด ข้าวเที่ยงบ่กินก็ได้ครับ ข้าวเที่ยงบ่กินก็ได้สำหรับใบ้ เดี๋ยวสิตั้งฉายาให้ลาวใหม่อยู่นี่ ลาวมักออกแบบ เดี๋ยวตั้งเป็นวิศวะอยู่ให้ลาวอยู่ดอก ให้ลาวเป็นวิศวะเลย ลาว มักออกแบบเนาะ เออ หนองสระเด้ออาจารย์เอ้ย มีแต่มุมเหลี่ยมเป็นหนองสระหนองหยังนะครับ อยู่แถวนี้ เออ ถอยดึง ถอยดึงเอาเลยตัวนี้ โอ้ ใส่ความพยายามสูงครับ สำหรับวิศวะเฮามื้อนี้ เอ้ย แต่ว่าสิมีฮอยรถเกี่ยวแหน่เล็กน้อยครับหม่องนี้ โอ้ ฮอยรถเกี่ยวก็บ่ใช่ปัญหาดอก เออ นี่แหล้ว ผมมักแต่ลาว แบ่ง สัดส่วนนี่ล่ะ เบิ่งติล่ะ ขนาดหม่องนี้เป็นไม้กั้นไว้นะครับ นี่เป็นคันแทนา เป็นคันแทนากั้นไว้ แต่ว่าลาวก็มีความสามารถ ที่จะเฮ็ดให้มันตรง ดึงใส่กันได้ เบิ่งติล่ะ โอ้ ผมละเงิดหลายครับพี่น้อง ถ้าแม่นผู้บางคนมาเฮ็ดก็สิแล่นเกี่ยวกันนี่นะครับนี่ เกี่ยวกันเล่นอยู่นี่เด้นี่ ก็บ่มีปองไปปองมาก็บ่แล้วง่ายครับผม เพราะว่า เฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮาบ่เฮ็ดบ่ถูกจังหวะนะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ อีพ่อเอ้ย อย่าไปล้อเล่นกับมันเด้อ โอ้ ฮู้ฮู้เว้ย พี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่มัน เฮาอยู่เหนือลมเนาะลมมันก็พัดออกไปพุ่นใครแน่ เฮาต้องฉลาด เฮาอย่าไปอยู่ใต้ลมอยู่ใต้ลมบ่ได้นะครับไงอีหลี ไงท่วมทงอยู่บังเนี่ยโอ้ย เนี่ยมันก็บ่เห็นรถเนาะ ขี้ฝุ่นขี้หยังมันกุมทีบขึ้นเลยเด้ครับ โอ้ยอลังการงานสร้างพูดไงโอ้ตาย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 พี่น้องเอ้ย เออ เอาฝากถึง FC ทั่วประเทศเด้อครับเด้อผู้ใดต้องการรถไถฟอร์ดครับผมหรือว่า มองหารถไถฟอร์ด หรือว่าสิเป็นค่ายใดก็สร้างครับผมลองศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบใส่กันเบิ่ง รถราคาส่ำนี้ส่ำนี้ส่ำนี้กับราคาส่ำนี้ แต่ว่ารถไถฟอร์ดนี่ราคาหลักแสนครับผมแต่ว่าค่ายอื่นผมบ่ฮู้ เพราะว่าผมก็บ่ได้ศึกษา แต่ว่าของรถไถฟอร์ดเฮานี่ ราคาเริ่มที่200,000ขึ้นไปครับผม เออ เออ ราคาเริ่ม 200,000 บาทขึ้นไป 5077หรือว่าสิเป็น 6600 6010 6640 7640 7610ก็มีครับผมโอ้หลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับผม เอาสั่งได้ครับผมผู้ใดสิ แล้วแต่ลูกค้าว่า ให้อาจารย์เพิ่นจัดเต็มจัดหยังให้บ่ถ้าจัดเต็มเลยก็6610ก็อยู่ที่ประมาณ 450,000 ครับผมนี่ ใส่กระบอกซอยยกหรือกระบอกซักข้างก็ว่ากันไปครับผม แล้วผมมักอยู่อย่างหนึ่งเด้อซื้อรถนำอาจารย์นี่ บ่ต้องไปซื้อผานเพิ่ม หรือว่าอุปกรณ์เพิ่มคือพร้อมไปกับรถแล้วครับเป็นชุดเลยมีใบมีดมีผานมีหยังพร้อมเบ็ดเสร็จเลยครับผมไปพร้อมทำงานเลยพร้อมเอาเงินเข้ากระเป๋าเลยครับผม บ่ต้องไปแล่นหาโอ้ต้องจังซั่นต้องจังซี่ มีใบบงใบมีดหรือผานเลือกเลยครับสิเป็นผานพ่วนหรือสิเป็นผานสามให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยสิไปลงป่าอ้อยหรือว่า ไปไว้ไถไร่ไถนาซื่อๆก็ว่าไป แต่ว่า ผู้เพิ่นมักผานสามก็มีครับผมเพิ่นอยู่กับไร่อ้อย เพราะว่า บางคนเพิ่นก็ไปเอาประจำอยู่ป่าอ้อยครับรถไถฟอร์ดนี่เพราะว่ามันเป็นรถ โอ้เหล็กดีครับผม เหล็กแข็ง แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าจังซั่นจังซี่ก็แล้วแต่ต่างๆนานาสิคิดไปเนาะแต่ว่า ความคิดเห็นของแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับเนาะ ผมก็บอกบ่ถูก แต่ว่าสำหรับ ส่วนตัวผมก็ ถือว่า ได้อยู่กับรถไถฟอร์ดก็ถือว่าใช้ดีพอสมควรครับ ก็บ่ได้ว่า ขี้ฮ้ายแรงก็บ่ได้ว่าดีแรงแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ ค่ายนี้ก็ถือว่าดีครับผมเพราะว่า เบิ่งแล้วหรือว่าการสิ้นเปลืองของน้ำมันก็น่าสิบ่ปานใดเดะ ก็ ถือว่า ประหยัดดี โอ้ ว่าแต่เขาเลิกมันก็ แนวมันไถปลูกบักแตงโมไปรอบนึงเนาะครับเนาะหลังจากเกี่ยวข้าวมาแล้วก็เคยปลูกบักแตงโมคือกันครับล็อกนี่ก็งามครับล็อกต่อไปนี่ให้งามครับผมขายได้เงินหลายหมื่น ปลูกบักแตงโมผู้ใดบ่ทันลองก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ65วันครับผมได้ขายแท้แน่นอน สำหรับบักแตงโม ผู้ใดมีที่หรือว่ามีล็อกเป็นแปลนจังซี่ก็ลองเบิ่งก็ได้ครับผมนี่ปลูกบักแตงโมก็ได้ผลครับผมนี่ ขายได้เงินหลายเติบนี่ บัดนี้ก็สิ มาไถนาหุดที่ครับนี่รอท่าหว่านข้าวอย่างเดียวเลยท่าแต่ฝนนะครับนี่
มันฮ้อนแห้งกะดินมันระเบิดไปเลยเนาะ
<coughs> ว้าย <coughs> คันฝนตกมานี่ก็หว่านข้าวเลยทีนี่ช่วงนี้ก็สิให้เพิ่นผู้ใบมาระเบิดดินก่อนทีนี่ ไถตากแดดไว้เลยครับผมมีหญ้านี่ตายเรียบ หญ้าตายเรียบเลย บ่ต้องเว้าถึงเลยประเภทหญ้านี่ <coughs> หญ้าตายเรียบครับผม <coughs> เอ้า แต่โผล่มาทางพี่ได้จังไดอีกอาจารย์เลย อีกประมาณ4ข้องครับผม ประมาณ 3-4 ข้องก็แล้วแล้ว โอ้ โอ้ โอ้หมอนี่คือแข็งคักครับวะ แข็งแห้งครับหมอนี่แข็งแห้ง อู้ ยามก้นกระแทบสิบ่ได้เลยว่ะ ไงท่วมหัวลิบเลยครับพี่น้อง ให้ก็ว่าหนองน้ำเนาะ อู้ นี่ครับพื้นที่หม่องไถแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับผม มีแต่ฮากหญ้า ฮากหญ้าขึ้นมาก็ตากแดด บ่มีหยังครับ มีแต่ตายอย่างเดียวครับผม จักหน่อยมาไถหว่านนี่ก็ หญ้าก็บ่กล้าเกิด บ่ต้องฉีดยายาก เอ้ย เบิ่งติล่ะ หญ้าก็บ่ปานใดเด้อครับ เพราะว่าใช้รถไถฟอร์ดเฮาไถมานี่หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ซื้อรถมาพุ้นล่ะ ปรับเปลี่ยนหน้าดินมาอยู่เรื่อยๆ เนาะ โอ้ สะใจหลายครับ อู้ เอ้ย เล่นรวยๆ เลยว่ะ เออ จะได้จังเล่นคักเล่นแน่แท้อาจารย์เอ้ย อู้ เออ ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม